ชอบจับดราม่าเรื่องน่าเบื่อมากแมนแมนพี่น้องดราม่าก็คือดราม่าเฮากับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังได เด้อยู่เรียไปพอบิ๊กแน่ลูก เอาไปสองกองเลย <laughs> แมนพี่น้องเด็กเด็กน้อยมันก็คือเด็กน้อยเขาบ่สามารถที่ไปโทษเขาได้ดอกว่าผู้นี้คือดื้อผู้นั้นคือมึนเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็มีแต่หน้าที่ได้บอกได้สอนเขาสิไป จับไล่ชนกันเขาสิไปด่าไปตีเขาก็บ่ได้สิว่ามึงมาตีให้หนังมึงมาตีผู้นี้ให้หนังมึงมาด่าผู้นั้นให้หนังมันก็บอกบ่ได้ เป็นหยังผู้นี้คือสร้างผู้นั้นผู้นั้นคือสร้างผู้นี้มันก็บอกบ่ได้เพราะว่าหนึ่งคือคำว่าเด็กบางมือมันก็มีมุมที่เขาทะเลาะกันมันก็มีมุมที่เขาผิดกันแต่ว่าอีกมุมเขาก็น่ารักเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับผู้ใหญ่บางคนเห็นมุมที่เขาทะเลาะกันเห็นมุมที่เขาบ่ถือกันก็จะมาเป็นประเด็นดราม่าก็จะมาว่ากันทั้งทั้งที่มุมที่เขาน่ารักมุมที่เขาอยู่ด้วยกันมุมที่เขาหยอกเล่นกันเขาไม่เห็นเขาเห็นแค่มุมที่เด็กน้อยผิดกันแล้วก็จะไปเป็นดราม่าจะไปโยงว่าผู้นี้บ่มักผู้นั้นผู้นั้นบ่มักผู้นี้จังสี่แหม แมนครับคนที่ มันบ่คือจังคนที่อยู่นำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดอก แมนคือจังคือจังนี่ถามว่าคนนี้ในมุมของพี่คนนี้อาจจะน่ารักเด็กคนนี้ในมุมของคุณอาจจะน่ารักเด็กคนนี้ในมุมของ เอฟ ซี น่าอาจจะน่ารักแต่ว่า กับเพื่อนร่วมงานเขาอยู่ด้วยกันเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะรู้ดีว่าเด็กใครเป็นยังไงนะครับ มีสนันเยอะสเปดามาเยอะจะเยอะจอบสสิดามา
ดราม่าเรื่องหยัง
อันนี้ก็ครับ
ผู้ใดดราม่า
บอพูดถึงว่าเด็กเวลาดราม่าเวลาเด็กหน่อยเรียนกันเวลายังสิละ
ดอกพี่น้องหลายๆคนเพิ่นคิดว่าเด็กน้อย บ่บ่เคยแบบหยอกกันบ่เคยเห็นเด็กน้อยหยอกปกติแหละ ยังนะคุณผู้ชินจังพูดถูก
แมน
อยู่นี่เดี๋ยว
อยากให้เสพความน่ารักของศิลปินนะครับของศิลปิน คือบางคนเขาเจ้าเห็นตอนตอนที่ว่าเขาทะเลาะกันนั่นสิไหมบางคนเขาเจ้าเห็นตอนที่ว่าทะเลาะกันตอนที่ว่าหายกันแมันบ่แต่ว่าเขาเจ้าไม่เห็นตอนที่แบบว่า เขาเจ้าไม่เห็นตอนที่แบบว่า เขาหยอกกันเขาเล่นกันน่ะนะเราก็ไปโยงประเด็นดราม่าคือจะเขาเป็นผู้ใหญ่สี่ถามว่าเวลาที่เขาทะเลาะกันเวลาที่เขาผิดกันเขาบอกบ่เขาก็บอกเขาก็บอกว่า หักกันแพ่งกันอยู่น้ำกันหักกันแพ่งกันไว้สร้างกันไว้เกลียดกันไม่ให้ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเขาก็บอกบ่แม่นบ่บอกนะครับบ่แม่นว่าไปอยู่เด็กหน่อยผู้นี้ใส่ผู้นั้นไปอยู่ผู้นั้นใส่ผู้นี้ไปอยู่คนสร้างผู้นี้ไปอยู่มันไม่มีผู้ใดบอกสิดอกพี่น้องผู้ใหญ่นั่นนะครับคือล้วนแล้วแต่อยากให้เด็กเขารักกัน จัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่ออย่างเพื่ออยากให้เด็กหน่อยสามัคคีกันเพื่ออยากให้เด็กหน่อยฮักกันแพงกันนะครับบ่แม่นว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อให้เด็กหน่อยชิงดีชิงเด่นเนี่ยสร้างกันขากัน อีกอย่างเด็กจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับเด็กจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่คันผู้ใหญ่อยู่เด็กหน่อยเด็กหน่อยมันกับไปทาง คัน ผู้ใหญ่ยุใส่กันหักเฮ็ดได้หักกันแพงกันมันก็หักกันแพงกันนะครับแต่ว่าคันผู้ใหญ่ ไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้เด็กน้อย นะครับบ้านนี้ไปด่าบ้านนั้นบ้านนั้นมาด่าบ้านนี้ผู้ใหญ่มาถือกันเด็กน้อยมันก็บ่ถือกันได้บัดนี้
บอกแล้วแนมหนาบ่ติดละ
แมนนะครับ อย่าโทษเด็กน้อยอย่าไปว่าเดี๋ยวทำไมน้องคนนี้เป็นอย่างนั้นทำไมน้องคนนั้นเป็นอย่างนี้
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนอยู่กับผู้ใหญ่ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนอยู่กับผู้ใหญ่
คนนำพาคนสร้าง
แมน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 ครับแมน
ผมใส่เสื้อบ่ได้แม่เบอร์
เพียงบ้านนี้บ่มักบ้านนั้นบ้านนั้นบ่มักบ้านนี้ เด็กน้อยมันก็บ่ถือกันได้บ่นี่ผู้ใหญ่เป็นแบบนี้ลองผู้ใหญ่จับมือเขาหากันเบ้ากันเป็นจังซั่นจังซี่เด้อ
ใส่เบอร์ L บ่ได้เบอร์ใส่เบอร์ L
เออเด็กมันน่ารักมันหยอกกัน
มันหักอีกอะไร
เด็กมันหยอกกันมันน่ารักนี่แบบจังซี่ มันก็สิมีความสามัคคีกันเกิดขึ้นครับพี่น้องมิฉะนั้นแล้วเฮาอย่าอย่าจอบตัดสะดึงดราม่านะครับคือเด็กบางคนนี่เขาทำงานเขาก็เมื่อยแล้วนะครับบางคนทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องมาเจอดราม่าต้องมาอ่านคอมเมนต์ที่มันทำให้จิตใจเขามันเหนื่อยยิ่งไปมันทำให้บั่นทอนจิตใจมันแห่งบ่มีกำลังใจในการทำงานนะครับมิฉะนั้นรักศิลปินนะครับขันเฮาหักขันบ่มักผู้นี้ก็เก็บไว้ในใจนะครับอย่าสปอยออกมานะครับ
สามัคคีมัน พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนทักมาถามแทบบ่อยากอ่านตัว
แมนแมนครับ
เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยบ่ฮู้นะเพิ่นไปมันคิดเองเว้าเองหรือว่าเพิ่นไปฟังผู้ใดมาจากความเดียวคือจังเบิ่งหนังหน้าหนึงจังซี่แหมบ่ได้เบิ่งว่าเออจังไดแต่ว่าเฮาอยู่นำตลอดเฮาฮู้ว่าเด็กน้อยเป็นจังได
แมน แมน
เพราะว่าอ่าบุคลากรของเฮาเนี่ยเฮาฮู้อยู่แล้วว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพิ่นเพิ่นคิดหยังอยู่เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่
แมนครับ
เพราะว่าบางคนคิดว่า คือจังคนนอกอ่ะก็บ่ได้ฮู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจังคือจังผู้จัดการนี่ก็อายุนำเด็กน้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ฮู้เบิดว่าอิหยังเป็นจังไดแต่ในส่วนของเด็กน้อยเพิ่นก็สิมีเล่นแหน่โกรธแหน่เครียดแหน่เป็นเรื่องปกติเป็นสีสัน
แมนครับ
อืม
คือยังข่อยอยู่ทั้งรถตู้ไม่หน่อยลังเทียขากันตีนขามบอกไปบ้าสุดท้ายมันก็เป็นนางกอดกันทั้งสี่ไหมกะจักกะจักสิว่าจังใดกะจักสิว่า จะเป็นสร้างไรสิไปด่าเขากับว่าถือต้องแม่นบ่เพื่อเพื่อเขาไปด่าเขาเนี่ยเขาดีกันมากเป็นหมาหัวเน่าเด้แม่นบ่
อืม
เขาตีกันเขาด่ากันเนี่ยเขาไปด่าเขา เขาดีกันมากเป็นคู่เป็นหมาหัวเน่าจอยกลับเป็นจังซั่นนี่แหละคือประเด็นที่ว่าผมถึงบอกว่าเด็กก็คือเด็กอย่าไปซีเรียสอิหยังกับเขาหลายนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปหยังกับเขาอย่าไปนั่นกับเขาหลายนะครับบางที่อยู่ทั้งรถนะพี่น้องเต้นขามบอกกอแขนกอขาขากันขึ้นยังสิตายนี่สุดท้ายมันก็ไปนอนกอดกันมันก็ไปนั่งกอดกันด้วยเขานะครับ Morning ครับบอส
ที่จากกินสายแล้วก็ได้กินต่อพี่น้อง
โอ้ยบอกว่าผมกินได้เพียงเดียวผมบ่แสบก็ยัง ตำบักฮุงบ่แสบก็ยังปลาแดก ไอ้บอสตื่นแล้วนะครับตอนเช้าก็
กล้องสวยจัง
กล้องสดครับ
เนียนมาก
ห้องนี่เอาไปเช็คเอาท์เลยก็ได้นะหรือว่ายังไงหรือจะรวมกัน
ตื่นขึ้นเป็นวิ่นหัวเลยไหม โอ้โหครับตื่นมาของน้ำกลับไปนอนอีกตื่นขึ้นมาอีกวิ่นหัวเลยแบบนี้ โลกหมุนเป็นไปทั่วทิพย์ โอ้ยลาบ่าวเนาะ ที่เดียวเขาไหนครับ
สอบประวัตินะคะ
นะ
ป่วยเป็นอะไรก็บอกมา รอมีอาการยังไงบอก
ตอนนี้เราก็จะกรอกประวัติแล้วเพราะเมื่อกี้เราบอกก็เพิ่งแบบ มาบัดนี้เศร้าแล้วพี่เห็นบอสาไหวหน้ามุเจ้าสิไหวบ่ครับ ครูชินจังคะน้องรู้ไหมว่าต้องใส่เสื้อขาวเดินผ่านเมื่อกี้ เพื่อนจะเอาขึ้นไปแจกที่ต้นของสุขคนเราได้พี่น้อง เมื่อสิมันเรียนสาวไปน้ำก็เลยบ่ตื่นจ่อย